สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนเล่าวันครับสามโจรใช้ปืนจี้ปล้นทรัพย์หญิงสาวแต่เหยื่อขัดขืนโดนยิงปางตายนะครับ สาวใหญ่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของญาติกลับจากเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล เจอสามโจรขี่จักรยานยนต์ปล้นทรัพย์นะครับสาวขัดขืนโดนยิงปางตายนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ห้าแปดนะครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุรถกู้ชีพอบต.นาสายอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณถนน หน้าบริษัทโตโยต้านครศรีธรรมราชนะครับ เยื้องๆกับโรงเรียนเบญจมาศ เบญจม ราชูทิศนะครับหมู่สามตำบลโพเสด็จอำเภอเมือง จึงรายงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองจังหวัด นครศรีธรรมราชรับทราบนะครับ และประสานงานกับเจ้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจรีบรุดไปให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เกิดเหตุนะครับ เมื่อไปถึงพบคนเจ็บคือนางทัศนาอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ สภาพมีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง เข้าขาด้านขวาเป็นแผลฉกรรจ์ หนึ่งแผลนะครับ ใกล้กันกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีแดงนะครับจอดอยู่ จากนั้นเจ้าที่มูลนิธิจึงรีบนำร่างนางทัศนา ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อรักษาบาดแผลอย่างเร่งรีบนะครับ ซึ่งพบว่าผู้บาดเจ็บยังสามารถให้การกับเจ้าที่ได้นะครับ เบื้องต้นนางทัศนา ให้การกับเจ้าที่ตำรวจว่าตนกับญาติได้ออกมา จากไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลคริสเตียนนะครับหลังเทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับ และขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านพักโดยตนเองนั้นนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีคนร้ายสาม คนร้ายวัยรุ่นสามคนครับใช้จักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อทะเบียนนะครับ ขับตามประกบและใช้ปืนจี้บังคับให้จอดเพื่อจะปล้นปล้นทรัพย์นะครับ แต่ตนบอกให้ญาติที่ขับรถจักรยานยนต์ ไม่ให้จอดทำให้คนร้ายไม่พอใจจึงใช้ปืนยิงใส่ตน หนึ่งนัดจนพลัดตกจากรถครับ จากยนต์แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปทันทีนะครับ อย่างไรก็ตามทางเจ้าที่เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ อุกอาจในครั้งนี้น่าจะเป็นพวกวัยรุ่น ติดยาเสพติดเที่ยวตระเวนออกหาเหยื่อที่ส่วนใหญ่เป็น ผู้หญิง เข้าทำการจี้ปล้นเพื่อเอาเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพนะครับ แต่เหยื่อขัดขืนจึงยิงจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ และเคยเกิดกรณีอย่างนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับ ขอให้ชาวบ้านระมัดระวังตนเองออก จากกลุ่มมิจฉาชีพที่มีอยู่ ทั่วเมืองด้วยนะครับซึ่งจะทำการสืบสวนสอบสวนติดตามแก๊งโจรกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ